สวัสดีค่ะ นี่ยายพรจะมา อัปเดตของนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวก่อนปิดทีวีก่อนค่ะ อะไรลูกลูกสาวมาเรียกแล้วค่ะ เรียกขึ้นไปนอน ยายพรจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า รัฐบาลของไต้หวันนี่เขาแจกเงิน ทุกคนค่ะ คนละห้าพันบาท แต่ว่าเขาแจกเขาแจกเงินนี่เขาจะไม่แจกเป็นเงินสดนะคะเขาใช้เป็น ตั๋วนะคะ ตั๋วเงินค่ะ ตั๋วแลกเงินนะคะ ตั๋วแลกเงินเพื่อจะให้เราไปซื้อของนะคะที่ร้านสรรพสินค้าหรือว่าที่อะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นของค่ะตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่า ห้างสรรพสินค้า เนี่ยค่ะ แต่ว่ายายพรก็ เราต้องเอา เอาที่นี่มันมีเจียนเปล่าค่ะก็แบบเอาเอาเอาที่ว่าเราจะไปให้หมอหาหมอแล้วก็มีมี บัตรเงินนะคะ บัตรอะไรที่เราไปหาหมอของประเทศไทยเรียกไงไม่รู้แต่ของไต้หวันเขาเรียกเจียนเป่าค่ะ เจียนเป่าก็แปลว่า เจียนเป่าแปลว่าบัตรที่เราจะไปหาหมออะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ยายพรก็ให้หลานสะใภ้สองครั้งแล้วค่ะ ปีที่แล้วให้สามพันก็ยายพรก็ให้หลานสะใภ้ไป ไป เอาตั๋วมาให้นะตั๋วเงินอะไปทำเรื่องตั๋วมาให้ แล้วก็ยายพรก็จะให้หลานสะใภ้ไปแลกซื้อ บริษัทที่ยายพร ของผู้เฒ่าหวังนะคะนี่ค่ะเป็น ยาบำรุงร่างกายเป็นรักษาสุขภาพค่ะเขาเรียกอีแซมจินนะคะ ปีนี้ยายพรปีที่แล้วสามพันยายพรก็หลานสะใภ้เอามาให้สามสามกล่องนะคะแต่ปีนี้ห้าพันยายพรบอกแกว่ามาสามกล่องก็เอ้ยมา ปีที่แล้วมาสองค่ะสามพันเรามาสองกล่องเพราะว่ากล่องนึงมัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทแต่ปีนี้ห้าพันยายพรบอกหลานไปเอามาสามกล่องค่ะ เพราะว่าเด็กขาดเหลือก็ให้เขาเพราะว่าเขาช่วยเราทุกอย่างนะคะหลานสะใภ้ช่วยทุกอย่างยายพรให้ดูว่ายายพรกินอาหารเสริมนี่นะคะ ของผู้เฒ่าหวังนะคะยายพรเป็นสมาชิกอยู่แต่ไม่ได้มาได้มาโฆษณาขายของนะคะมามาบอกว่ารัฐบาลให้ตังค์แล้วยายพรอยากให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ได้ ทนเสียงก็แปลว่าจะให้ให้ดูข่าวว่ายายพร <laughs> ไม่ได้ทำคลิปเมื่อวานวันนี้อยากมาทำคลิปก็เลยอันนี้เป็น อาหารเสริมนะคะรักษาสุขภาพนะคะ กินได้ทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่ค่ะจะเป็นจะเป็นเป็นซองยาวๆเนี่ยนะคะเป็นซองยาวๆยายพรจะกินประจำแต่ยายพรอันนี้เป็นสีชมพูนี่จะทำใหม่นะคะแล้วก็จะมีตัวยาเยอะกว่าเก่าแล้วก็งวดที่แล้วยายพรก็นี่ค่ะของเก่าร้านทำไมบอกว่าให้ให้เอาให้เอามาอัปเดตทีละกล่องแมวแล้วค่ะมันเสียเวลานะคะเราก็ดูไปพร้อมกันเลยนะคะกี่กล่องกี่ค่ะสามกล่องนะคะยายพรได้มาสามกล่องห้าพันตรงละ กล่องละหนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทค่ะ ก็มันก็หลายบาทนะยายพรก็กินวันหนึ่งสามสามจิสามซองนะคะ ยายพรก็จะหลานไปบอกว่าให้ยายพรนะบริษัทนี้ยายพรก็เป็นเป็นสมาชิกนะคะแต่ยายพรไม่มีเวลาไปตอนนี้ช่วงนี้เป็นโรควับแวมแวมนี่ก็จะ บริษัทเขาก็จะปิดไม่ให้เข้าไปแต่ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะคะหลานสะใภ้ก็ให้หลานสะใภ้เลขเอามาให้เพราะว่าเรามันก็จะแกะมาดูนะคะ ค่ะ เพราะว่าอะไรพรเนี่ยเป็นคน เป็นคนที่ ระบายยากค่ะเย็บผ้านั่งเย็บผ้าเยอะแล้วก็ระบายยากแล้วก็เราก็ต้องกินอาหารแบบนี้ค่ะไปรักษาลำไส้รักษา ลำไส้ให้เรารู้สึกว่ากินนี้แล้วรู้สึกว่าจะ ผายดีนะคะผายลมผายอะไรดีค่ะเพราะว่าคนเย็บผ้าเยอะนั่งเยอะค่ะ เราก็เป็นสารพัดนะคะอายุเยอะแล้วด้วย เราก็ไม่สามารถที่จะสุขภาพแข็งแรงได้อันนี้เราซื้อมากินได้เราก็ซื้อนะคะถ้า โอ้ยค่ะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะ แกะค่ะ อันที่จริงเอากรรไกรมาตัดนะคะ แต่คนก็แกะอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าขี้เกียจลุกหากรรไกร ค่ะ ต้องแกะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นซองนี้นะคะวันหนึ่งอันที่จริงก็ต้องกินสี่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 ซองอย่างเงี้ยค่ะ บ้านเราก็เรียกเป็นซองนะคะเหมือนซองกาแฟ แต่สีเหลืองนี่จะรสชาติเหมือนเอ่อ ยาคูนะคะ ยาคูคนไต้หวันเขาเรียกเอ่อ อย่างโลโตค่ะ รสชาติของมันอย่างโลโตเหมือนยาคูค่ะ อันนี้แต่ยายพรยังไม่เคยกินแบบนี้นะคะเพราะว่าหลานสะใภ้บอกว่าเซียนให้อากินแบบนี้ก่อน เดี๋ยวยายพรก็จะกินแบบนี้นะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่า รัฐบาลก็แจกเงินทุกๆคนนะคะปีนี้ให้ห้าพันค่ะก็ยายพรก็ไปซื้อมามา เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ได้ได้ ได้รู้ค่ะว่ายายพร บางทีก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้โฆษณาขายอะไรให้เขานะคะยายพรเป็นยายพรก็เป็นสมัครเป็นสมาชิกค่ะ ยายพรก็เคยไปฟังเขาเหมือนกันเพราะช่วงนี้เป็นโรคนี้ก็เลยไม่ได้ไปกับเขาค่ะเพราะว่าไปก็เป็นไปนั่งหลับนะคะเพราะว่ายายพรต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานเรามีแรงแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะคะแต่แต่ทำ YouTube มียายพรก็มีเวลาก็ถ่ายค่ะไม่มีเวลาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะเพราะว่า ปีปีหนึ่งได้ไม่เยอะแล้วก็คิดว่าห้าปีหกปีถึงจะผ่านก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะยายพรก็อย่างนี้นะคะไปกิน โอ้ยมีแกะไม่ออกค่ะ นี่ค่ะก็จะกินแบบนี้นะคะเดี๋ยวยายพรกินให้ดูนะคะ หวานนะคะ คือเรารักษาสุขภาพเราค่ะแต่มันก็ไม่ได้ทำร้าย อะไรมันก็เหมือนก็ หวานหวานรสชาติเหมือนของเด็กนะคะเพราะว่าสีนี่ก็เป็นของเด็กอยู่แล้ว <laughs> เด็กกินง่ายผู้ใหญ่กินดีค่ะแต่ยายพรก็ชอบกินสีแบบนี้นะคะ ค่ะ เพราะเราเคยกินสีนี้ ก็น่ารักดีนะคะของของเขาเนี่ยน่ารักนะคะเพื่อนๆที่ ยายพรก็อ่านภาษาจีนก็ไม่เป็นแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนะคะบางทีข้างหน้าข้างหน้าเป็นกลางไม่เป็นนะคะข้างนี้หน้าเป็นกลางไม่เป็นกลางหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มันไม่ไปเรียนแบบที่ประเทศไต้หวันก็เรียนยากเขาก็ว่าคนไทยก็ของประเทศไทยก็พูดยาก เขาก็พูดยากค่ะ ถ้ากิจวัตรประจำวันน่ะยายพรพูดได้อยู่นะคะ ทีนี้แล้วก็เดี๋ยวยายพรก็จะกินนะคะเรากินกินเสร็จเนี่ยลำไส้เราก็เหมือนจะไป ไปทำให้ลำไส้เรา ลื่นไหลอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะเหมือนว่าไปไปไปทำให้เราสุขภาพของเราในท้องของเราเนี่ยมันไม่ ที่นี่เขา ถ่ายมาก็แข็งนะคะไม่ใช่ว่ายายพรพูดพูดน่าเกลียดนะคะถ้าเรา เราเรานั่งนานเนี่ยเราเย็บผ้านานก็ถ่ายไม่ออกนะคะเป็นไต้หวันเขาเรียกเป็นมีนะคะ นะคะ ยายพรก็จะกินวันหนึ่งสี่สี่ สี่ซองนะคะ ซองสวยๆนะคะยายพรก็จะกินนะคะ อีสานจิ้นของกูถังหวังนะคะเดี๋ยวบริษัทนี้ดังที่สุดในประเทศไต้หวันนะคะยายพรก็จะเก็บให้เพื่อนๆได้รับ ชมว่ายายพรก็มีที่นี่เขาก็มีสวัสดิการอะไรเยอะนะคะปี ปีหนึ่งเขาก็จะจัดแจกแก๊สนะคะแก๊สแก๊สหุงข้าวถังหนึ่งก็ยี่สิบกิโลค่ะ บ้านยายพรยายพรไม่ได้ทำบัตรประชาชนก็ไม่ได้นะคะถ้ามีบัตรประชาชนหรือว่าโอนสัญชาติก็ได้ค่ะแต่ยายพรไม่ทำไม่โอนสัญชาตินะคะจะเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถึงเราโอนสัญชาติเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามัน รักชาติอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่ารักชาติลืมลืมสภาพสมัยก่อนๆเวลาอยู่บ้านเราไม่ได้นะคะเนาะ เราก็รักแผ่นดินเราเราก็รัก ชาติเราค่ะแต่ว่าทางนู้นก็ทางนู้นนะคะไม่ไม่ได้พูดไม่ได้ยุ่งอะไร อะไรกับเขาจะใครจะเป็นยังไงก็ไม่ไม่เป็นไรก็คิดอยู่ค่ะน้ำท่วม ไปเมื่อเมื่อสักพักนี้ก็น้ำท่วมที่บ้านนะคะ เพราะว่าบ้านยายพรอยู่อ่างลำช่างไก่ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ตอนนี้น้ำก็ลดแล้ว ตั้งแต่ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ยายพรเป็นเด็กอายุเขาประมาณกี่ขวบเนี่ยค่ะ น้ำท่วมครั้งหนึ่งครั้งนั้นหนักเลยนะคะยายพรก็อยู่ในสภาพน้ำท่วมตอนนั้นเหมือนกันแต่ยังเด็กอยู่ พี่ชายต้องอุ้มเข้าไปนอนพวกเราต้องไปอยู่ในยุ้งกันนะคะ เพราะว่าบ้านโดนพายุไปหมดเลยหลังคาบ้านนี่ไปหมดเลยค่ะ สมัยก่อนค่ะแต่ว่าหลังก็ยายพรก็จะมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ช่วงนี้ยายพรก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะว่าในเรื่องที่ต้องคิดเยอะค่ะ เรื่องเราครอบครัวเรานี่นะคะก็คิดเยอะไม่ใช่เรื่อง อาจจะเป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวของเราเราก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะคะ เพราะว่าครอบครัวเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาเข้ามารับชมยายพรก็ไม่มีสาระอะไรนะคะ แต่อยากมาพูดคุยกับเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆยายพรทำมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ ไม่ ยังปิด